ผมดัมมี่ภูดลสุวรรณชาติครับ ก็ฝากข้อคิดให้กับน้องๆเยาวชนทุกคนครับ ลืมเหล้ามันขมดื่มนมดีกว่าครับผม ถึงแล้วครับสวนนก
สวัสดีครับตำรวจครับ
ครับสำหรับการจัดงานวันเด็กในวันนี้ที่ในสวนนกชัยนาทถือว่าประสบความสำเร็จนะครับที่ พี่น้องประชาชนและเยาวชนผู้ปกครองนะครับได้มาเที่ยวในสวนนกของเราโดยเฉพาะมีเครื่องเล่นมีซุ้มต่างๆมาออกมากมายที่สำคัญมีอยู่ซุ้มหนึ่งที่เราเห็นกันอยู่ก็คือสโมสร Chainat FC นะครับที่ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ให้เยาวชนหันมาเล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติดโดยเฉพาะการเล่นกีฬานั้นปัจจุบันการเล่นกีฬาอาชีพถือว่ามีรายได้บางคนเป็นแสนสองแสนถึงเป็นล้านก็ยังมีเพราะฉะนั้นเยาวชนนะครับหรือน้องๆคนใดที่คิดว่าเราจะเล่นกีฬาในเรื่องของฟุตบอลนะครับอาจจะมีสิ่งเร้าที่เราเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตแต่ถ้าเรามุ่งมั่นจริงๆนะครับที่จะเล่นกีฬาประเภทนี้ให้ถึงจุดสุดยอดหรือว่าเป็นกีฬาที่สามารถสร้างรายได้กับตัวเองเราต้องดูแนวทางทางรุ่นพี่หรือทางทีมสโมสร Chainatfc ที่ทำและปฏิบัติให้พวกเราได้ดูกันยังไงให้น้องๆคนมีจุดมั่นที่เข้มแข็งว่าเรามุ่งที่จะเล่นฟุตบอลแล้วเราเล่นอย่างเต็มที่เล่นให้ถูกต้องและที่สำคัญคือต้องมีระเบียบวินัยในการฝึกในการแข่งขันกีฬาเพื่อให้ร่างกายได้มีสมาธิในการเล่นแข็งแรงแล้วก็ฝึกสมาธิต่างๆโดยเฉพาะสมาธิที่เล่นอยู่กับเกมสิ่งสำคัญก็คือมีจิตใจในการเล่นนักกีฬาอย่างแท้จริงครับ
ก็อยากจะฝากวันเด็กปีนี้ครับก็
พยายาม
ตั้งใจเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะครับ
จะทิ้งการเรียนครับ
พูด สเปคเนี่ย
Facebook
<laughs>